สวัสดีครับทุกคนแล้วในคลิปนี้เรามาอยู่กันใน map Plants vs Brainrot กันนะครับ แล้ววันนี้ map เพิ่งจะอัปเดตไปนะครับทุกคนเวลา1 ทุ่มนะ เมื่อกี้นี้ผมก็อัดคลิปไปตอนที่ผมทำ quest คุกแล้วนะครับ แต่ว่าผมเผลอไปกดลบไฟล์นะทุกคนเลยต้องอัดใหม่ ตัวที่ได้มาก็จะเป็นพืชตัวนี้นะครับ แล้วก็ของอื่นๆนะทุกคนแล้วก็มี Brainrot ด้วยครับ อันนี้ก็ของที่ผมได้จากอัปเดตนะครับทุกคน ใครเข้าทันนี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นอีเวนต์ใหม่ที่มานะทุกคน ตอนแรกผมก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหา Brainrot ให้ดูแป๊บนึงนะครับ โอเคนะทุกคนก็คือตัวนี้นะครับ เป็นตำรวจนะครับ เดี๋ยวผมจะ reset ใหม่นะทุกคน restart เลย โอเคครับ quest แรกใช้เป็นตัวลูกบอลนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปหาก่อนนะ ส่วนใหญ่ก็จะทำไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรารอตัวลูกบอลมาก่อน มาแล้วนะครับตัวหนึ่งโอเคครับ เราได้ลูกบอลมาแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่กันเลยนะครับ ตัวต่อไปเป็นปลาวาฬนะครับ มันจะยังไม่มีนะครับทุกคน เดี๋ยวเรากลับไปหาก่อน โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้ตัวปลาวาฬก็ออกมาแล้วนะครับ ตัวนินจาก็ใช้นะครับทุกคน ส่วนใหญ่ตัวที่ออกมาง่ายๆนี่ก็ใช้หมดเลยนะครับ มีตัวผสมหนึ่งตัวที่ต้องใช้ด้วยนะครับ เป็นตัวโลมานะครับทุกคน ผสมกับพืชนะ พืชอันนี้เลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ใช้เวลาทั้งหมด 3 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมเปิดมิติก่อน ตัวเป็ดนี่ก็ต้องใช้นะครับ เป็ดเครื่องบินนะทุกคน เป็ดหรือห่านนี่แหละ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปกันเลยนะ ตอนแรกก็ใส่วานก่อนนะครับ วานแล้วก็ตัวเหมือนคนเลยนะทุกคนตัวนี้ นี่นะครับตัวนี้ แล้วก็เป็นกุ้งแมวนะครับ แล้วก็จระเข้นะครับทุกคน ส่วนใหญ่ผมก็เตรียมมาหมดแล้วนะเมื่อกี้ ได้มาจากเมื่อกี้เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะครับทุกคน นี่นะครับ โอเคครับ แล้วก็ตัวต่อไปใช้เป็นตัวผู้หญิงนะ นี่นะทุกคน แล้วก็เป็นโลมาครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่หาง่ายๆหมดเลยนะครับ แล้วก็วานอีกแล้วนะครับ รอบนี้จะได้เป็นของด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ใช้เป็นหมูนะครับ หาแป๊บนึงนะครับทุกคน โอเคครับเจอแล้ว แล้วก็เป็นตัวห่าน ตัวนี้เหมือนของผมจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวน่าจะต้องกลับไปหาใหม่นะทุกคน ตัวหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้นะ น่าจะบั๊กนะครับทุกคน โอเคครับ ได้มาแล้วนะตัวหนึ่ง เมื่อกี้เหมือนมันบั๊กแล้วมองไม่เห็นนะ โอเคครับ แล้วก็ตัวนี้จะใช้เป็นตัวที่เราผสมไว้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับทุกคน เสร็จพอดีที่เราต้องใช้เลยนะ ตัวนี้ก็ต้องใช้นะทุกคน เดี๋ยวผมเปิดก่อน เดี๋ยวเรากลับไปใส่กันเลยนะ นี่ครับ ตัวแบบนี้เลยนะ แล้วก็ใช้เป็นช้างมะพร้าวนะครับ แล้วก็กุ้งแมวอีกแล้วนะทุกคน เหมือนผมจะไม่มีอีกแล้วนะ ไม่มีจริงๆด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเรากลับไปหาก่อน อัปเดตนี้ก็มีพืชใหม่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวในคลิปหน้านะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะ แมวมาแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับ เหมือนตู้เย็นผสมกับอูฐนะ แล้วก็ใช้เป็นตัวนี้ต่อ ส่วนใหญ่เป็นตัวที่หาง่ายมากเลยนะครับทุกคน แล้วก็ตัวระดับตำนานนะครับ โอเคครับทุกคนแล้วเราก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายน่าจะหายากสุดแล้วนะ แต่ส่วนใหญ่ทุกคนก็น่าจะมีกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหาตัวที่มันทำเงินน้อยๆก่อนนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วกัน เป็นตัวระดับ Secret นะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะ นี่นะคน รอบนี้ผมได้เป็นตัว 5,000 นะครับ รอบแรกผมได้ 4,500 นะ แล้วก็พืชไม่มีในร้านค้าด้วยนะครับทุกคน นี่นะ เป็นระดับโหดกว่า รถถังขึ้นมาขั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราปลูกให้ดูกันเลยนะ เมล็ดก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ใช้เวลา 20 นาทีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้ถังน้ำ รดรัวๆเลยนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้ก็เหลือไม่กี่วิแล้วนะ damage เท่ากันเลยนะครับทุกคนกับตัวแรกที่ผมได้ เดี๋ยวเรายกขึ้นมาดูนะ นี่นะครับทุกคน ตัวนี้เลยนะ นี่นะครับมันเก่งกว่าโคโค่แท้งระดับหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวเบลอตอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับทุกคน ตัวประมาณนี้เลยนะ เป็นตัวตำรวจนะครับ ดูเหมือนจะไม่มีใน index นะครับทุกคน เพราะว่าเลื่อนหาไม่เจอนะ เป็นระดับ limited ด้วยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นตัวที่ผมได้มาวันนี้นะครับทุกคน ได้มาตอนอัปเดตนะครับ บ้านตัวนี้เอาไว้ใช้ rebirth นะครับทุกคน แต่ว่าทำเงินได้เยอะมากเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัว rebirth ขั้นที่ 4 นะครับ แอดมินก็แจกตัว 67 มาทั้งหมด 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวมังกรนะทุกคน มังกรเลือด 100 ล้านเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิด นี่นะครับ ทำเงิน 29,000 ต่อวิเลยนะครับทุกคนของผม ของคนอื่นน่าจะทำเงินได้เยอะกว่านี้นะ คือใครที่เข้าทันนี่คือได้เยอะมากเลยนะครับทุกคน ผมออนไว้2รหัสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกรหัสหนึ่งที่ผมออนนะ ได้ตัวหลักหมื่นขึ้นทุกตัวเลยนะครับทุกคน แต่ว่าเสียดายมังกรนะทุกคนอีกรหัสผมเอาไม่ทันนะ โอเคครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวพืชใหม่นะครับ